สวัสดีครับ กระแสข่าวดังนะครับ ซ่อนลูกภรรยา ยี่สิบ ปี บ้านสวนรุ่งสุริยา ต้องเก็บซ่อนบุตรภรรยา ยี่สิบ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่หลายคนนั้นชื่นชอบครับสำหรับรุ่งสุริยา นักร้องลูกทุ่งฉายา สุภาพบุรุษลูกทุ่ง ซึ่งปัจจุบันนั้นอายุ ห้าสิบสอง ปี โดยเขานั้นมีชื่อจริงว่าณรงค์แซ่วี เป็นชาวจังหวัดพิษณุโลก เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองห้าหนึ่งสาม เป็นบุตรของนางสวยแซ่วี และมีพี่น้องด้วยกัน เจ็ด คน สุริยานั้นเป็นบุตรคนสุดท้อง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ทั้งนี้ล่าสุดรุ่งสุริยาได้ออกมาเปิดใจถึงชีวิตส่วนตัว ถือว่าเป็นความทุกข์ที่เก็บไว้ในใจมานานตลอด ยี่สิบ ปี และได้ควงคู่ลูกชายคนโตอย่างน้องคิวมาเปิดตัวครั้งแรกกับหนูแหม่มสุริวิภาในรายการโต๊ะหนูแหม่ม พร้อมทั้งเปิดเผยเหตุผลว่าทำไมต้องทำแบบนี้ และความรู้สึกครั้งนี้ที่ได้ปลดปล่อยความในใจออกมา ได้พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันทั้งครอบครัวอย่างมีความสุข โดยเขาได้เล่าว่าคือเรามีครอบครัวมาก่อน มีลูกมีภรรยามาแล้วก่อนที่จะดัง ซึ่งตอนนั้นเราก็ทำเดโมครั้งแรก ไม่มีใครรับเลย ซึ่งผมก็เคยทำเพลงมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนั้นเจ้าของค่ายเขาก็ไม่รู้ว่าเรามีครอบครัว ซึ่งกำลังจะเซ็นสัญญา ผมก็แบบคิดหนักมากว่าเราจะบอกเขาดีไหม เพราะถ้าเกิดบอกว่าเรามีครอบครัวไป มันเหมือนเป็นกฎของเขา แต่อะไรไม่สามารถจะบอกได้ ไม่ว่าเป็นดาราหรือนักร้อง ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปี ก็เลยเลือกที่จะบอกกับค่ายไปว่ามีครอบครัว เพราะค่ายนั้นไม่ได้โทษใครเลยครับ เพราะเรานั้นก็อยากเปิดตัว แต่เราก็ไม่สามารถทำได้ ซึ่งตอนนั้นเป็นเหมือนกฎของทางค่าย ถ้าใครบอกไปแล้ว ชื่อเสียงหรือกระแสมันจะลดลง ผมก็เลยงง มันค้างอยู่ในใจ แต่เราก็ต้องยอมรับ ซึ่งตอนหลังนั้นก็ต้องหลบๆซ่อนๆ ปีแรกไม่ได้เจอเลย โทรคุยนานๆครั้ง ตอนนั้นลูกโตสามขวบแล้ว ซึ่งตอนนี้มีลูกสามคนแล้ว และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบ้านสวนของรุ่งสุริยา ที่ต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาเลย เพราะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่กับครอบครัวอย่างสมถะมากๆ ทั้งนี้ลูกชายคนโตของเขานั้นได้เปิดใจด้วยว่าตอนแรกเราไม่ค่อยเข้าใจ ซึ่งพอดูในทีวีแล้วเห็นพ่อดังแต่เขาไม่มีเวลามาหาตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ว่างมาเจอกันสักที ซึ่งตอนนี้ แม่ก็อธิบายให้เราฟังเราก็เริ่มเข้าใจตอนอายุประมาณสิบขวบเราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยตอนนั้นก็อยู่กับแม่พอพ่อกลับมาแล้วก็ได้นอนด้วยกันและกอดกัน ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ